สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูสำหรับครอบครัวนะคะ นั่นก็คือแจ่วฮ้อนนั่นเองค่ะ จะสอนตั้งแต่วิธีการต้มซุป การทำน้ำจิ้มรสเด็ด รับรองแซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำซุปกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือกระดูกหมูนะคะ วันนี้แม่ซีใช้กระดูกคาตังแล้วก็กระดูกเล้ง2ส่วนเลย เพราะว่าจะได้ทั้งความหอมและความหวานนะคะ ได้มาจากตลาดก็ขยำกับเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเลยค่ะ ตามมาด้วยตะไคร้ทุบแล้วก็หั่นท่อน ข่าหั่นแว่น ใบมะกรูดฉีก ปรุงรสด้วยซุปคนอร์1ก้อน แล้วก็เกลือ แม่ซีใช้เกลือสมุทรหรือว่าเกลือแกงแบบนี้นะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 4 ลิตร เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ไม่ต้องรอให้น้ำเดือด เราก็ใส่กระดูกหมูลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสมุนไพรต่างๆนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าหั่นแว่น คนอร์ก้อน และเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างเคี่ยวเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีฟองลอยขึ้นมาให้หมั่นช้อนทิ้งด้วยนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำซุปเป็นเวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างที่เคี่ยวน้ำซุปเราก็จะมาทำเครื่องแกงแจ่วฮ้อนกันก่อนค่ะ ส่วนผสมจะมี2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของสมุนไพรแล้วก็ส่วนของเครื่องปรุง ในส่วนของสมุนไพรก็จะมีข่าหั่นแว่น หอมแดง ใบโหระพาเด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ ตะไคร้ซอย กระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยก็ได้ ใบมะกรูดฉีก พริกแดงจินดา ทั้งหมดนี้เราจะนำไปคั่วก่อนค่ะ และในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำเปล่า น้ำกระเทียมดอง ซอสหอยนางรม ข้าวคั่ว พริกป่น เกลือแกงหรือว่าเกลือสมุทรก็ได้ น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะเพื่อคั่วสมุนไพรค่ะ ใส่สมุนไพรเมื่อกี้ไปทั้งหมดยกเว้นใบโหระพานะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย เพื่อไม่ให้แห้งแล้วก็ไม่ติดกระทะ และช่วยให้สมุนไพรเนี่ยสุกเร็วขึ้นด้วยค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุกหอมนะคะ โอเคค่ะ คั่วมาสักพักใหญ่นะคะ น้ำก็แห้งดี แล้วก็สมุนไพรเนี่ยส่งกลิ่นหอมก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สยกลงนะคะ น้ำสมุนไพรที่เราคั่วเทใส่โถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงทุกตัวนะคะ ใบโหระพาด้วยค่ะ และน้ำเปล่า นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ นำเครื่องแกงที่ปั่นได้ใส่ลงไปในน้ำซุปครึ่งหนึ่งหรือว่า4 ทัพพีก็ได้ค่ะ ปิดฝาค่ะ ก่อนหน้านี้แม่ซีเคี่ยวมาได้ประมาณ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปจนครบเวลา 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เราก็เคี่ยวน้ำซุปมาครบเวลาแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ลองชิมกันดูนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมได้ ถ้าเกิดว่ารสชาติไหนอ่อนไปเนี่ยสามารถเติมได้นะคะ ขาดเค็มเนี่ยก็เติมเกลือไปค่ะ อย่างแม่ซีนะคะ ก็เติมเกลือเพิ่มไปอีก1ช้อนชา แล้วก็ใส่เครื่องแกงแจ่วฮ้อนเพิ่มไปอีก1ทัพพีนะคะ ได้รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ต่อไปก็มาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ใส่เครื่องแกงแจ่วฮ้อนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำซุปที่ทำไว้ค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนแล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าส่วนผสมจะเดือดค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเดือดให้เพื่อนๆชิมรสก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าควรจะปรุงไปในทิศทางไหนนะคะ แม่ซีจะเพิ่มความเค็มด้วยเกลือค่ะ เป็นเกลือแกงนะคะ แล้วก็น้ำปลา ค่อยๆเติมไปทีละหน่อยค่ะ น้ำมะขามเปียก คั้นไม่ต้องข้นมากนะคะ เรื่องการปรุงรสเนี่ยเพื่อนๆสามารถชิมแล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลย แล้วก็เวลาปรุงเนี่ยพยายามให้รสจัดเข้าไว้นะคะ ให้ออกรสชาติเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานตัดรสค่ะ แล้วก็อัตราส่วนทั้งหมดที่แม่ซีทำเนี่ยจะพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวตัดรสนิดหน่อยค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ แม่ซีเพิ่มเครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่าส่วนผสมจะงวด เป็นเวลาทั้งหมด 20 นาทีค่ะ และเวลาเคี่ยวเพื่อนๆจะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมที่อยู่ก้นหม้อเนี่ยมันจะไหม้ได้ แล้วพยายามเคี่ยวให้ถึง 20 นาทีค่ะ เพราะจะทำให้เก็บน้ำจิ้มได้นานขึ้น พอได้รสชาติที่ชอบแล้วใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามชอบนะคะสำหรับพริกป่น และผักชีฝรั่งค่ะ คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แจ่วฮ้อนของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะมีพวกหมูสไลด์ต่างๆ ตับ ไข่ อาหารทะเลนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว ขึ้นช่าย วุ้นเส้น กะหล่ำปลี ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มรสเด็ดของเราค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ ขอทานแบบชาบูนะคะ แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มเลยค่ะ ชิมเลย แซ่บมาก น้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ช่วงปิดเทอมนี้หรือว่าช่วงวันหยุดยาว สามารถทำทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ